ในช่วงวัยเด็กเรามีเวลามีแรงนะครับแต่เราไม่มีเงินตอนทำงานเรามีเงินมีแรงแต่เราไม่มีเวลาพอตกมาตอนแก่ชราเรามีเวลามีเงินแต่กลับไม่มีแรงครับ ทุกๆช่วงชีวิตของมนุษย์จะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นกำแพงที่เราสร้างมันขึ้นมาสิ่งที่เรียกมันว่าข้ออ้างอยู่เสมอเวลาที่เราอยากจะไปสถานที่ที่หนึ่งเราก็ใช้คำว่าเดี๋ยวติดงานเดี๋ยวรอเพื่อนเดี๋ยวรอนู่นรอนี่ แม้กระทั่งคนหนึ่งที่เขายังอยู่กับเราอยู่ การที่เราจะบอกรักเขาเราก็ต้องรอวันสำคัญรอวันครบรอบรอนู่นรอนี่นะครับกระทั่ง พอสถานที่หนึ่งเราไม่เดินไปเราไม่เดินทางไปตอนที่เราอยากจะไปวันหนึ่งเราต้องไปไปเพราะความจำเป็นที่จะต้องไปไม่ได้ไปเพราะว่าความที่อยากจะไปครับ คนคนหนึ่งเหมือนกันครับ วันหนึ่งเขาก็ไม่ได้อยู่รอฟังคำว่ารักจากเราแล้วแม้กระทั่งคนที่ติดค้างกับใครสักคนหนึ่งอยู่เขาก็ไม่ได้อยู่รอที่จะฟังคำขอโทษจากเรานานขนาดนั้นนะ ไม่มีเมื่อวานนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ผ่านไปแค่วินาทีเดียวล้วนแล้วแต่กลายเป็นอดีตแม้กระทั่งเรื่องใหญ่ๆที่เราเคยเจอเมื่อปีที่แล้วที่เราเคยมองว่าเรื่องใหญ่ตกถึงวันนี้ตกถึงปีนี้ก็กลายเป็นเพียงแค่เรื่องหนึ่งแค่นั้นเองครับ เรายังอยู่บนโลกใบนี้สิ่งที่โชคดีที่สุดคือการยังได้เห็นแสงตะวันในเช้าวันใหม่ครับ ไม่เอาอะไรแล้วในชีวิตนี้ครับไม่มีอะไรเกินกว่าการที่ยังมีลมหายใจอยู่กับคนที่เรารักยังอยู่กับความฝันที่เรารักอยู่ ขอให้ทุกท่านเดินทางแทนคนมากมายที่เขาไม่มีโอกาสได้เดินทางแล้วนะครับ อยากจะไป ยังที่ใดก็ต้องมารอยใครต่อใครพร้อม อยากจะเดินทางไกลอย่างใจที่หมายปลองก็ต้องมารอวันเวลาก็จนมารู้ซึ่งตัวเรามันก็เกินความฝันหมดไปแล้วพลังที่เราเคยมีอยู่แล้วในตอนมีแรงทำไมไม่ไปไม่รู้มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย